สบายดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคนสมองสบอนเด้อที่ติดตามหับส้มซองน้องนัดพบพ่อกันอีกแล้วพี่น้อง ดำหน้าก็ยังบ่ได้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้ว แห้งมาแล้วพี่น้อง <laughs> แห้งมาแล้ว ฝนก็บ่ตกลงมาแดดก็แดดแดดแดดจนเป็นวินบ่ได้ว่าแต่เป็นวินพี่น้องเอ้ยเนื้อเต้นตึกๆหัวนี่เจ็บเบิดแบบเหมือนแบบว่าคือไมเกรนนี่นะขึ้นหัวเลยพี่น้องเอ้ย เจ็บป้าท้อ ตอนนี้เฮากำลังสิไปใส่อันนั้นคือไผ่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะ ตอนนี้ ดูดน้ำขึ้นพี่น้องเอ้ยจากฝายเนาะจากหนอง จากหนองจากฝาย น้ำกระบกหลายเติบนะ หาก็ได้บ่หลาย แดดเรียรอที่เห็นน่ะคือแดดเด้อพี่น้อง ยังรอน้ำตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบว่า สิบสองโมงกว่าเลยเนาะพี่น้อง เฮาก็ตอนถ่ายเออตอนดำนาเฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าเฮาบ่มีตากล้องแล้วก็ ดำหน่อยคนเนาะดำสามสี่คน ก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง แต่ตอนนี้ เฮากำลังสิย่างไปใส่อันเนี้ย น้องยอดเพิ่นก็มาดำนาซอยสามมื้อเลยพี่น้องเอ้ย สามมื้อเรียนนะ น้องต้านจะไปใส่
เอาโหลดเอามาข้อ
ปลามาขอบ่
สบายดีป้าลุง
ปลามาขอบ่
เอามาข้อมากิน
พี่น้อง แดดอะเรียรอพี่น้องเอ้ย สิเป็นลมพี่น้อง สิเป็นลมบ่ไหวพา ทีมงานขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ยขึ้นจากดำนา
ว่าเรื่องงานแพะหนอก
ว้าย สินอกพอเลยพี่น้องเอ้ยอยากกินแนวเย็นๆอากาศร้อนๆแนวนี่ส่วนน้องยอดไปก่อน อุ้ย บ่าวยอดของเฮาพี่น้องปุ้ยขี่รถแบบเท่ๆไปทำกันพี่น้อง ไอ้ น้องยอดกับซามือแล้วมาดำหน้าซอยเนี่ย เฮาก็จะได้ไปซอยเพิ่นอีกแล้ว เอาเป๊ปซี่ซองน้องยอด นี่แล้วเป๊ปซี่ตัวนี้ <laughs> อันนั้นมันสไป <laughs> จิบพีดพี่น้องเอ้ยมากับน้องยอด แล้วก็ เท่านั้นแหละเอาไปก่อนเอาน้ำแข็งน้ำ มาซื้อของอยู่ร้านค้าร้านค้าไกลๆบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย จากขึ้นจากดำนาแล้วก็อยากกินเย็นๆเนาะ ในตู้ จะเอานมปลายายก่อนพี่น้อง แล้วก็สิเอาอย่างดี เออสปอนเซอร์เออ อันนี้คือให้ผู้ชายเนาะทีมงานให้แหละน้องยอดนี่แหละเมื่อยปันกันกิน อืม ไม่เมื่อยพี่น้องเอ้ย น้องยอดไปดำหน้าซอยกับสิเลี้ยงเพิ่นจักหน่อย <laughs> พี่น้อง ตอนนี้กำลังสิเอาแนวเย็นๆไปผากยายพี่น้องเอ้ยเฮาก็ขึ้นจากดำหน้าพี่น้อง โอ้ยกล้องกันสั้นๆพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆมาก็น้องยอด กล้องเฮาก็สั่น ผู้แลยายอยู่ห่มผู้แลห่มตารางเที่ยงพุ่น โอ้ยเบิ่งยายคือสิเมื่อยแห้งบ่ได้มาหายายแต่หึงเลย ต่างคนต่างดำหน้าพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้มาหากัน ยายเพิ่นก็หาก็ขึ้นแต่ดำหน้า นี่แหละเพิ่นอยู่นี่แหละยายก็ได้ เที่ยงหน้าพาสุกเพิ่น ตายายไผนอนหน้าน่ะยาย หือ แดดกะแดดยายเมื่อนอนบ้านผมบ่ เออ เอาแนวเย็นๆมาให้ยาย อืม ยายกินข้าวกับหยัง
ทำไมเก่ง
ดำหน้าได้จักให้มื้อนี่
อืม
บ่ได้
เมื่อย
<laughs> แดดกะแดดแดดอะลีอะโลจนสิเป็นลม กระโพดว่าแดดพี่น้องเอ้ยแนวกินกับพี่น้องเอามาให้ยายก็มี เป๊ปซี่เนาะแล้วก็มีนมมีกระแลม น้ำแข็งมาให้เพิ่นใส่น้ำเป๊ปซี่กินเย็นๆแวะมาให้เพิ่นเฮาก็ไปซื้อมากินคือกันเพราะว่ามันแดดเนาะน้องยอดบ่ไหวอะลีอะโลแดดอะลี บ่ได้มาหายายแต่หึงน่ะ
เออ
เบิดกายจักตาแล้ว
หมอ
กายไปกายมาอยู่ตะกี้กับมันมันบ่มีเวลานี่แล้วต่างคนต่างดำนา ก็เลยบ่ได้มาหา โอ้เป็นอะไรเทียงนี่แน่นนาดีอยู่บ่ ใครแต่มาเฮ็ดหน้าเพิ่นเพิ่นก็มีเทียงให้อยู่เลยเนาะ สำบายไปอย่างหนึ่ง มีเทียงให้อยู่เลย หลังกะซีคือเอ๊ะอำคักแท้คือบ่เปิดโล่งให้มันเย็นแน่นี่ คือบ่ไหวให้มันลมโตนลงมา มาจากสีเย็นๆ เอิ้นน้องเสิร์ชบ่น่ะ เสิร์ชไปใส่ โอ้ไปเทียงเขาเจ้านี้ หิวดูหนามีแต่ซิวจ้ะวะ <laughs>
สิวขึ้นหลาย
สิวขึ้นบ่าว <laughs> จื้อได้อยู่บ่เป็นลูกไผ่นี่ ลูกไผ่นี่
จักสิบ่จัก
ผู้สิบ่จักหยังลูกหลานตัวเองเขาบอกแม่นลูกหลานตัวเองสิมาใกล้ซะบ่
เออ
คนอื่นเขาบอกได้มาใกล้เด้อสิบอก
ไป บ้านใด
ลูกไผ่บ้านใดยอดปื้ย ก็ลูกอันสะตอดท่านี้
ยาย อืม
โอ้ยบ่จื้อฮอดหลานตัวเอง
มือบ่จัก
มึงดูยายมึงดูพี่น้อง บ่จื้อฮอดหลานตัวเองละบัดนี้
ร้านหล่อขึ้นกว่าเก่ายังบ่เจอ
อ้าเธอ ใกล้สิได้ล้านไพ่เลยแหละจากคะแนนนี้นะไกลไปไกลมาบ่ไกลดอกแถวนี้แหละคะแนนนี้ นั่นซิวขึ้นเต็มหน้าพี่น้องเอ้ย
หิวหลาย
ซิวก็เรียกกระเดาะเพิ่นก้มดำหน้าเลยแบบว่าเลือดเฮาลงหน้าเนาะ
อืม
ก็แปลว่าซิวขึ้นบ่าวอ่ะซั่นซะ หน้าตากับ สบู่กันแก้วก็ละสามมันกี่พอแล้ว <laughs> ที่ใส่หน้าก็ได้ ซิวก็เลยขึ้นบ่หยุดเลย อืมบ่เจอหันลูกหันหลาน
บ่จักของบ่
<laughs>
บ่ยาก
พูด
บ่จัก
บ่จักเพิ่น
บ่ปลอมแม่
ผู้ถ่ายคลิปนี่ได้สะพ้ายสะเลยลูกไผซะนี่
ฮะ
นี่ ลูกไผนี่
บ่จักมึงน่ะ
<laughs> คิดว่าบ่จักโอ้สิบ่มาใกล้แล้วคันว่าบ่จักนี่ ยายน่ะเออขึ้นมาบัดห่มบัดนี้ ตอนดำหน้ามันคือบ่ได้ห่มแบบนี้บ่ คือพ้นสิมาเลยเด้อนี่ยายเอ้ยขอให้มันมาซะเถอะเนาะ
อืมเห็ดมันแล้วติ
ให้มันมาโลดพ้นนั่น บ่ได้ย่านดอกน้ำเบิดแหละตอนนี้นะสภาพก็จูบดำ สภาพก็ดูดดำจูบดำในพายอะไรมื้ออื่นก็ ยังสิได้ดำอยู่แต่มื้อฮื้อในน้ำสิบ่ถึงสิบ่มีน้ำดำ
แล้วล่ะบ่มึง
ยัง บ่มีน้ำ
บ่มีน้ำเพิ่นก็เลยมาดำซอยเอื้อย
ฝนก็บ่ตก
ซอยกันไปซอยกันมานั่นแหละ ยายได้เบิดกาจากตาเลยดำนาน่ะ ยังบ่ได้เบิดจากตาอยู่
อืม
สี่ตาโอ้ยดำเดือนปลายพุ่นแหละ
อืมพูดแหละ
<laughs> ดำแล้วสิมาซอยอยู่ดอกมาซอยดำซอยอยู่ดอก แต่ไผก็คือกันนั่นแหล้วยังบ่แล้วง่ายดอกฝนก็บ่ตกน้ำก็บ่มีพี่น้องเอ้ย น้ำน่าจะยังมีอยู่บ่
น้ำมันร้อยเดียวนะ
เออ น้ำน้อยเดียวเพิ่นน่ะ
ร้อยเดียวนะ
อืม โพดมาหาเรียกเพิ่น น้องเสือดไปใส่นะเห็ดหยังก็เห็ดค้างเป็ดบ่น่ะ
ตัวเดียวจามโตนี่แหละ
อืม เป็ดอันสามสี่ตัว อืมตาน่ะนอนหน้า กับน้องเสิร์ช เจ้าน่ะนอนบ้าน อืม ไปไปขึ้นไปกินกระแลมนะมันสิเปื่อยแล้ว <laughs> ขึ้นขึ้น เด้เพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้องหน้าเพิ่นบอนเพิ่นเฮ็ดกันนี่แหละลงไปนี่แหละนี่
มันน้อยเดียวนะ
เฮ้ลงไปนี่เพิ่นเฮ็ดหน้าเขาเจ้า
ของเขา
ตะกี้น่ะเฮ็ดอยู่พูนอยู่หลุมพูนานแม่น้องเขาน้องคอมเนาะตะกี้เนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเฮ็ดเองแล้วก็เลยมาเฮ็ดหน้าบ้านไหม่วง อยู่นี่แหละแม่น้องคอมเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น ก็ย้ายมาอยู่บ้านไหม่วงบ้านไหม่วงเขาเจ้ายังว่าเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา นี่แหละเทียงหน้าเพิ่นกับพี่น้อง ใกล้ๆทางผ่านไปศรีวิไล ทางไปศรีวิไลอันนี้ เป็นเสียงของยาย ขึ้นไปกินกินโอ้ยเออน้ำแข็งนั่นตะกี้ว่าจะเอามาละลายอยู่ใส่น้ำแต่ว่าน้ำแข็งเบิด เลยได้น้อยหนึ่งปันกัน ป้าสังเกตเดดพี่น้องเลย ตอนนี้ก็มาหอดหน้าเขาเองแล้ว แต่ว่าพูนพอเนยก็จะลุ่มดูดน้ำเนาะ พเคยหลาก็จะลุ่ม อันนี้คือ บอนไว้กา มาสังเกตแม่ปุ้งพี่น้อง แดดแห้งเพิ่นสิเป็นลม นอน นอนเห็ดสับงาบ แม่ปุกนอนพี่น้องเลย
เขาจะมาแต่ใจ
ยอดมาเลยไหม
สบายดีพี่น้อง แดดแห้งพี่น้องก็เมื่อยแห้ง
มาปั่นกันกินกันแล้วมันสิเปื่อยแล้วเนี่ยเอามามาปั่นกันกิน แม่น้องอันเนยมามามา
ปวดเอว
พาเถอะพ่อพี่น้อง แดดสังเกตแดดแดดอะไรอะรอ
ตั้งแต่คืมเจ๊กหน่อยนะ
โพดโพน้องยอดมามาจกกระแลมกิน บ่กินบ่ได้ได้เปื่อยบ่ได้นี่ น้ำก้อนอีกกินกับอันนี้ เด้อ เป็นลมเด้อ <laughs> น้ำแข็งก็ว่าแซวร้ายกว่านี้อยู่หน่อยนึงแต่ว่า เบิดก็เลยปั้นพละหน่อยให้ให้ยายแบ่งให้ยายนำ แบ่งให้ตายายนำ
สบายดีป้าลุงสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อนอกประเทศต่างประเทศ น้องเนี่ยก็จะมากินกระแลมซื่นใจในพี่น้องเอ้ยเมื่อไหร่
<laughs>
แต่ก็ไปสื่อได้เลยนะ
แม่น บรรยากาศโอ้ย สุดยอดบรรยากาศ <laughs> สุดยอดแดด
อืม
พูดสังเกต เห็นว่าเจ็มๆในนี่พี่น้องใหม่พระทิ้งโท ซ้ำแบบว่าไผ่ลวกเลยหอนนะเรียรอ เรียกกระดอ
แสบแสบเย็น
อืม พี่น้อง อันนั้นอันนั้นไว้แบ่งกันเขากินเด้อนะเด้อ ไว้ผู้ชายกิน ชอบกินน้ำอัดลมกับกระแลม พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีเมียงบัสกุสกุลพี่น้อง สบายดี เป็นจังไดกระแลม
แซ่บ
แสบเย็น
มาบ่แซ่บนะบ่ได้เฮ็ดกินเองเนาะ <laughs> ของซื้อของเสียเงินเนี่ย